สวัสดีค่ะทุกคน นี่อ่ะเพื่อนกลุ่มเราเอง ตอนนี้เรามีกันอยู่แค่4คน ไม่รอช้าค่ะทุกคนไปดูคนแรกกันเลย คนนี้อ่ะชื่อไอซ์มันเป็นคนน่ารักนะคะ มันเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยค่ะทุกคน เป็นคนที่ช่างพูดช่างบทกวีมาหมด ชอบสร้างโมเมนต์ให้กับตัวเองดูค่ะทุกคน ส่วนคนนี้อะค่ะ ชื่อหญิง หญิงอะค่ะ เป็นผู้ที่ดูเงียบๆ แต่ถ้าได้ทำงานเมื่อไหร่นะ โคตรจริงจัง แต่จริงๆไม่เลยค่ะ มันบ้าทุกคน ดูมัน ปัดหน้าม้าไปแล้วหนึ่ง เป่าทิพย์ไปหนึ่ง นี้อะชื่อเฟย เฟยคือสุดสวยประจำกลุ่มของพวกเราเองค่ะ เฟยนะ เป็นผู้ที่สร้างรอยยิ้มให้กับ กลุ่มเลยค่ะ และก็ยังสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกเราอีกด้วย ขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยค่ะ ส่วนคนสุดท้ายเราเองชื่อแพร เราอะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปชอบ กิน กิน กินแล้วก็กินแล้วก็เที่ยว เนี่ยทุกคนรู้ปะเราก็อยู่มาด้วยกันมา7เดือนแล้วนะ แล้วก็หวังว่าจะอยู่กันไปเรื่อยๆ และสร้างโมเมนต์ให้กันแบบนี้ไปนานๆนะ หวังว่าเราจะจบปี4ไปด้วยกันนะ ห้ามใครหนีไปอีกแล้วนะ เตือนแล้วนะ อย่าให้ฉันต้องด่า แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรจะพูด ไปกินชาบู